นี่ <laughs> สุดยอดครับ โอ้โห มาทางลัดเลยครับลุงเป้
อ่าตอนนี้รถพ่วงเดินทางมาถึงแล้วครับ
<laughs>
ตัวแม่เป็นหินครับตัวลูกเป็นทราย
โอ้สุดยอดครับ
จากทีมงานดัมซิ่งนะครับ
โอ้คิดว่าใครสวัสดีครับ ช่างเอียว
วันนี้มียูทูบเบอร์มาหลายช่องนะครับ
ขึ้นนี่เลยเนี่ย ขึ้นได้ไหมโอ้ เอารถนี้ออก
มาถ่ายทอดความสมัครสมานสามัคคีให้คนอื่นได้ดูด้วย
ไหน
ช่างเดี่ยวลั่นทุ่ง ช่างเอียว อ่าช่างเอียวลั่นทุ่งขอบคุณมากๆครับขอบคุณครับ
โอ้ สุดยอดครับช่างเอียว
อ่า
สมมติเอารถออกก่อนได้ไหม
เอาสำหรับเจ้าของรถนะครับขอเชิญ